สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ FC ทุกคนด้วยนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นะทุกคน วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาแบ่งปันนะครับแนวทางฮานอย 3 รอบอีกเหมือนเดิมนะครับนอยพิเศษนอยปกติ และนอย VIP นะครับ เมื่อวานนะครับก็ชุด 3 ตัวแตกอีกแล้วนะครับชุด 3 ตัวแตกต่อเนื่องกันมา 3 วันติดๆนะครับใครที่ติดตามก็ยินดีกับ ทุกคนด้วยนะครับ ใครจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับไปรับแนวทางชุด 3 ตัวนะครับก็สามารถ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับไปรับ แนวทางฮานอยนะครับชุด 3 ตัว นะครับบอกไว้ก่อนคือชุด 3 ตัวอยู่ในกลุ่ม VIP นะครับ ถ้าอาจารย์จะเอามาให้ในตรงนี้ นะครับ มันเขียนไม่ได้นะครับ เพราะเลขทั้งหมดจะมี 20 หางนะครับชุดวิน 3 ตัวนะครับนั่นคือเลขสูตรชุด 3 ตัว นะครับ 20 หางให้อาจารย์เขียนให้ในกระดาษก็คงไม่ไหวนะครับ20 หางทุกคนว่าเยอะไหมสำหรับเลขชุด 3 ตัวไม่เยอะนะครับ ชุด 3 ตัวนะครับถ้าใครเล่นนะฮะ เล่นตรงเล่นโต๊ดสมมุติว่าตัวละบาทก็จะลงทุนแค่10 บาท ลงทุนแค่40 บาท นะครับถูกมาไม่ว่าจะถูกโต๊ด ก็มีกำไร ถ้าถูกตรง ก็คือ เด้งนะครับทั้งตรงทั้งโต๊ดนะครับ ถ้าใครงบน้อยก็โต๊ดอย่างเดียวก็ลงทุนแค่20 บาทเท่านั้น นะครับมี FC บางท่านบอกว่าเลือกไม่ถูก แนวทางที่อาจารย์ให้บอกว่าเลือกไม่ถูกว่างั้น อาจารย์ไม่ให้ตัดเน้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับเลขชุด3 ตัวนะฮะ เลขชุดวิน3 ตัวนั้น20 หางให้เล่นทั้งหมดเลยนะครับให้จัดทั้งหมดเลย นะครับ20 หาง ถ้าตรงโต๊ดก็ลงทุนแค่40 บาทเท่านั้น นะครับถ้าถูกมากำไรเกินคุ้มครับนะฮะกำไรเกินคุ้มเราลุ้นแค่ว่าจะมาตรงหรือไม่แค่นั้นนะครับ เอาใครจะเข้ากลุ่มไปรับนะครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ <coughs> กดที่ลิงก์ด้านล่างเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับเข้ากลุ่มฟรีตลอดชีพนะครับทุกคนเอานี่คือตำนอยวันนี้นะครับ3 รอบนะครับเน้น ปกติและ VIP นะครับนอยพิเศษก็ติดไว้ด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้วิ่งรูด9วิ่งรูด5นะครับเมื่อวานนี้นะครับในชุดนี้ สายรูดนะครับเด้งๆกันหมดเลยนะครับเมื่อวานอาจารย์ฟัน2รอง5นะครับเด้งหมดเลยนะครับ วันนี้ก็รูด9รูด5นะครับสายรูดโอกาสจะถูกมากกว่านะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับเจาะ90 96 97 98 50 51 52 53นะครับ3ตัวครับ496 652นะครับ วันนี้เน้น96กับเน้น52นะครับทุกคนอ่ะใครชอบครับ วันนี้แนวทาง ตำนอยต้องแตกอีกนะครับชุด3ตัวนะครับอย่าลืมเข้าไปเอาในกลุ่ม VIP นะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างที่อาจารย์ปักหมุดไว้นะครับตรงคำบรรยายนะครับตรงคำบรรยายนะครับอยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เพิ่มเป็นเพื่อนเลยนะครับแจ้งน้องแอดมิน ว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับชุด3ตัว อาจารย์ปล่อยให้ในกลุ่ม VIP นะครับโอเคเนาะ อ่ะคงแคปหน้าจอกันหมดแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะครับเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ